วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขนมผิงนะคะกับคิดแคทค่ะ
นี่นะคะ อุ้ย
ค่ะ
ค่ะโอ้ยเจ๋งมากเลย
<laughs> ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดค่ะและแบบว่าผิงนอนดึกทุกวันเลยอะก็เลยแบบว่า
ค่ะ เออ
ทุกครั้งที่ตื่นมาผิงจะแบบอย่างเงี้ย
เหนื่อยมาก
แล้วแบบ นี่ อันนี้ทำให้ผิงสดชื่นขึ้น
กินทุกวัน โหอร่อยมากเลยนะคะพี่
ซื้อ เอ๊ะกล้องไม่ซูม
ตื่นขึ้นมากินทุกวันค่ะ
นี่ <laughs> นี่ค่ะโอ้นี่ค่ะ แล้วก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ง่ายมากมันคืออะไรนะ
ใช่
Vick a day นะคะไม่ใช่
วิอาเด
Vick a month นะคะ
ใช่ค่ะ
ป๊อปป๊อ ค่ะ
ป๊ะป๊ะค่ะ
แล้วแบบช่วงนี้มันมีแบบโปรโมชั่นเนาะ
ก็คือแบบอร่อยมากค่ะ
โปร อะไรเท่าไหร่นะ18 บาทเองแบบ 2 ขวด18
ค่ะ
บาท
คืออร่อยมาก
ขวดปกติ 10 บาท ก็คือได้กำไร
เยอะ
<laughs> เพราะว่าแบบ18 บาทเนาะ
เยอะมาก เรามาลองกินกันว่าอะไรจะอร่อยกว่านั้นนะคะ
นี่ ไส้เลยค่ะ อันนี้แค่ก็คือรสอะไรวะ อ๋อรส
ส้ม
ต้อง
รสส้ม อันนี้เป็นรสองุ่นนะคะ
อ่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
ไม่โฟกัส เอ้ยชิมก่อนเออ
ไม่แกะได้ไหม
เปิดไม่ได้
มันแน่นเนาะ
เปิดไม่ได้
ค่ะ เปิดยากเนาะ
มือลื่น
โอเคค่ะมาแกะอันนี้นะคะอร่อยมากเลย
ได้แล้ว อันนี้รสอะไรอ๋อรสส้มก็พูดมาเลยเนอะ
ใช่ มากินกุบปุบอะไรรสชาติเป็นไง
มาแล้วชิม รสส้ม
รสส้มเหมือน
ได้กลิ่นน้ำลายแคทอะเอ้ยไม่ใช่ได้กลิ่นรสส้มด้วย
ทำไม
อันนี้รสส้ม
ค่ะ โอเคต่อไป
เนี่ยอันนี้รสอะไรอะ รสพูดดิรสอะไร
รส
ร
แพนโทเอ้ยพูด
สเลมอน
รสเลมอน นะจ๊ะมาค่ะทุกคน
เดี๋ยวดมกินเฮ้ยกินเลมอน
เอากินหน่อย
อ่ะจะแย่งกันกินทำไมอะ เอ๊ะ
กินใหม่กินใหม่
รสมันคล้ายๆรสส้มเลยนะคะแต่ว่ามันจะเป็น
คล้ายๆรสส้มแต่ว่ารสส้มเนี่ย
แต่ว่าคือรสเลมอนแต่มันก็คล้ายๆกัน
ใช่ต่อไปเป็นรส
แต่ผิงว่าอันนี้อร่อยกว่า
รสนี้นะคะเป็นรสองุ่นนะคะอร่อยมากเลยนะ
เหมือนยาเด็กเลยเนาะ
ใช่คือรสองุ่นยาเด็กเนี่ยจะเป็น รสสีองุ่นนะ
เอ้ยอันนี้ก็ได้กลิ่นองุ่น ลองดิมเราลองดม
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ เรามาดูกันนะคะว่ากลิ่นเป็นไงบ้าง
รสชาติเหมือนยาเด็กรสองุ่นเลย เฮ้ยเบาได้เบา <laughs> เบาได้เบา <laughs> ล่อไปครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะเราไปขึ้น
เอ๊ะรสสุดท้าย
อร่อยมาก
รสอะไรนะ
สตรอเบอรี่
sorry sorry
สตรอเบอรี่ เอ้ย แฮมเบนจ้ะ
กิน แค่ชิมดิ เป็นไง หมูพ่อชี้แตก เป็นไงรส
หนูว่าไม่อร่อยอ่ะ รสชาติแปลกกว่าอันพวกเนี้ยอร่อยมากเลยแต่ว่า
มา โหวตกันแคทว่าไหนอร่อย
หนูคิดว่าพวกนี้อร่อยพวกนี้อร่อยพวกนี้อร่อย
มันเห็นว่า อันไหนอร่อย
พวกนี้อร่อยที่สุด
แคทว่ารสอะไรนะส้มเลมอนกับน้ำอุ่น
เอา
เอ้ย
อุ่นอร่อยค่ะแล้วก็อันนี้ไม่อร่อยที่สุดค่ะหนูว่า
เออพิมก็ว่า
ไม่อร่อย
มันเหมือนอะไรอะเหมือนยาเด็กอะ
ใช่หนูว่าอันนี้แบบ
เอ้ยแต่ว่ารสที่อร่อยที่สุดคือรสนี้
หนูว่ารสอร่อยที่อร่อยที่สุด
นี่ รสนี้อร่อย
หนูคิดว่ารสที่อร่อยที่สุดก็คือรสนี้ค่ะ
แต่ว่า <laughs> เราจะไม่ได้มากินธรรมดากันนะคะ
นะคะ
เราจะมา <laughs> แก้วธรรมดาค่ะไม่มีอะไร
มาผสมกันนะคะเราจะเริ่มจากอันนี้ก่อนดีไหม
เราจะลองเอาทุกสีมาผสมกันลองกินดู
ลองกินดูนะคะ
พอ
พอ
อันนี้รสองุ่น
ห้ามใส่เยอะเกินเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ระวัง น้ำโคตรอร่อยครับคุณ
น้ำมรณะนะคะ
ระวังละคือใหม่ เด็กๆห้ามทำนะคะถ้าเด็กๆห้ามทำนะคะ
ผสมแม่งให้หมดเลย อย่าไปเชื่อค่ะลองไปทำได้ดูค่ะ
แต่ว่า
แต่ถ้าขี้แตกก็ไม่รู้นะคะ
ถ้า ใช่ค่ะห้ามทำเสื้อพี่หิงนะคะห้ามทำเชื่อ
เสื้อ
โอเคค่ะทุกคน
นี่
ลองดูกันนะคะ
ผสมครบทุกรสแล้วมันเป็นสีอะไรอะ สีเนี่ย
อ๋อหนู
สีเหมือนน้ำชาเลยอะเอาไปแกล้งเป็นน้ำชาได้เลย
ค่ะนั่น ค่ะ
แบบอ่ะใครจะลองกินก่อนเป่ายิงชุบ
หนู ยางยิงยาวว่ากระเป๋ายิ่งสุด
ยิงยิงยาวแล้วก็เป่ายิงชุบ
วันที
แคทกินก่อน คนชนะกินก่อนมา
เฮ้ยพี่หญิงกินก่อนได้ไหมเดี๋ยวยอมใจ
แล้วลองดมรสชาตินะ กลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกมันผสมกันไปหมดเลยอ่ะ
ตลก
ลองชิมรสชาติ
ใส่ตอนไหน เราขอ
ลองกินดูแล้วก็บรรยาย
แล้ว
ลองกินดู ลองกินดูเดี๋ยวขอชิมอีกรอบ
ไม่มีรสชาติเหรอ
ลองชิมดู ลองชิมดูเอง เดี๋ยวตะระวังแก้วแตก เป็นไง มัน รสชาติมันแบบ <laughs> บรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้อ่ะคือมันแบบผสมรวมกันไปหมดเลยอ่ะแล้วแบบ รสชาติ มันคือน้ำอ๋อใช่มันก็คือน้ำผลไม้รวมรสชาติมันคือน้ำผลไม้รวมเพราะมันผสมกันมาหมดเลย
เออใช่ใช่มันเป็น
เอ้ยแต่ว่ารสชาติเหมือนน้ำพัน
พันโอเคโอเครสชาติมันอร่อยมากค่ะทุกคน
ไม่อร่อยนะผิงว่ากินปกติเหมือนคนเขากินนั่นแหละ
โอเคค่ะหนูว่าอร่อยค่ะเยี่ยมเยี่ยมมาก
อ้าวสรุปอร่อยไม่อร่อย เฮ้ยแต่แล้วแต่คนนะแต่อย่างแคทก็บอกว่าอร่อยแต่ผิงว่ากินกินอย่างเงี้ยเอละ มา สรุปนะคะนี่คือนางแบบของเราสรุปผลโหวตที่ อันไหนอร่อยสุดก็คือแคทหยิบมาหนึ่งอันแคทว่าไหนอร่อย
เย้ สลัด
ตอนแรกมันบอกไม่อร่อยวะสรุปอร่อยไม่อร่อย
อร่อยค่ะ
แต่ผิงว่ารสนี่อร่อยสุด
หนูว่าอันรสนี้นะคะ
แต่ว่าคนที่ตกรอบรอบนี้ก็คือนี่เลยค่ะตกรอบนะคะรสชาติเหมือนยาเด็กอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือได้0 คะแนนแล้วอันนี้ได้
1รสนี้อร่อยมาก
พี่ว่ารสนี้อร่อยที่สุด
กินโชว์เลยเห็นไหมกินโชว์เลย
ค่ะอร่อยมากค่ะ
มาเอ้ยเดี๋ยวปิดกล้องก่อนปิดกล้องปิดกล้อง
บายค่ะวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะกินได้ตึ๊ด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 
กดไปตรงไหน
เฮ้ยเดี๋ยวพิงปิดเอง